รับสายผู้ใหญ่ประเสริฐครับ
มาแล้วมาแล้ว พี่ผู้ใหญ่ประสิทธิ์
ประสิทธิ์ครับ
สวัสดีจ้า
กราบนมัสการพระคุณเจ้า
กลับนำเรียน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า <laughs> นะอิมา
ข่าวผู้ใหญ่
บัวลอยใส่
นิ
เลย
น้ำตาล
นะ
บัวลอยใส่น้ำตา
นะบัวลอยใส่นะ
บัวลอย
นะบัวลอยตอนนี้เป็นไงที่บ้านดูด้วยนะบัวลอยอ่ะ
ไปยังไม่ลอยก่อน
ยังไม่ลอยตอนเนี้ย
ยังไม่ลอยหรอก ไอ้ไม่เป็นไรหรอกสุราษฎร์อ่ะสุราษฎร์เนี่ยนะ
เจ๊ไอเนี่ยที่เอาผลิตภัณฑ์นั้นมาฉีดนะเจ๊ใบยาวประมาณ8 เซนนะ8เกือบ9 เซนนะ
ไอ้เขียวดีใช่ไหม
ใช่แล้วก็ประมาณตกประมาณ5-6 นิ้ว
เหรอ
ใบยาวอ่ะ
เออเมื่อคืนพี่ผู้ใหญ่โทรมาไงคุณบิ๊กนุ
อืมครับ
อ๋อแล้วฉันบอกว่าโอ๊ยเดี๋ยวพรุ่งนี้โทรมาอีกทีนึงจะได้คุยด้วยกันกับบิ๊กนุและพี่น้องเกษตรกรด้วยเลย
นั่นแหละ นั่นแหละไอ้เจ้าเกษตรกรใครยังที่ไม่เคยใช้ผลิตภัณฑ์ธรณีสยามนะ ก็อยากเชิญชวนให้มาใช้นะเพราะเป็นเกษตรปลอดภัยนะ
เออถูกต้อง
นั่นแหละ
อืม
แล้วก็ ใบยาวนะใบยาวด้วยนะ
ครับ
อืมใบยาวใบใหญ่
ไปวัดดูนะแจ๊ดประมาณ9 เซนนะ
9 เซนเลยเหรอเมื่อกี้8นี่แป๊บเดียวขึ้นมาอีกเซน
ใบยาว 9 เซนถ้าคิดเป็นนิ้วก็ประมาณ
เดี๋ยวคุยท้ายหนึ่ง 10 เซนแล้ว
7-8 นิ้ว
อ่า
เอ อนะ
ใบใหญ่ใบหนาดีนะเอาไอ้เขียวดีผสมกับสูตร1สูตร2ใช่ไหม
ใช่ ใช่นั่นแหละมันจะ
อืม
ได้ช่วยกัน
อืมดีแล้วพี่
นั่นแหละ